สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจ สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตนะครับ ห่างหายกันไปนานนะผมเนื่องจากติดภารกิจนิดหน่อย มีคลิปค้างๆอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมนี่ตั้งแต่ อาทิตย์โอ้โห โอ ดี ซี ตั้งแต่วันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็ มาถึงไม้แรกนี้ก็จะเป็น แนวรับแนวสุดท้ายนะผมเป็นแนวแข็งแรง สังเกตจากปลายไส้และชุดแท่งเทียนนะผมชุดแท่งเขียวอ่ะ มีเขียวคืนกินนะผมที่ผมเข้าเนี่ย อาอาจจะสังเกตว่า ตรงเนี้ยอ่า มันจะเป็นปลายไส้จริงแต่มันก็คือกลืนกินนะผมเพราะนับถ้านับปลายไส้ด้วยนะผมนับปลายไส้ด้วยมันก็เป็นเขียวกลืนกินนะผม และเป็นแนวรับแนวสุดท้าย อืมจุดต่ำสุดเนี่ยครับผม เป็นแนวรับแนวสุดท้ายก็ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาหน่อยน่าไว้ใจครับผมเป็นแนวที่น่าไว้ใจเพราะมันคือแนวสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวอธิบาย ครับผมอันนี้ ก็คือ วิธีการดูแนวนะครับให้ดูวิธีการก่อน วิธีการที่ไส้มันเล่นนะผมดูแนวที่ไส้มันเล่นอ่านี่เล่นครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดนี้เป็นชุดเขียวกลืนกินยืนยันแนวให้เราเห็นไหมครับผมเนี่ยถ้าเราไม่นับ ไม่นับเขียวเนี่ยแสดงว่ามันเป็นแท่งแค่นี้ครับผมใช่ไหม ถ้าเรานับแค่เนื้อเนื้อเทียนใช่ไหมครับแต่วิธีการอ่านแท่งเทียนอ่านทั้งเนื้อทั้งไส้เลยนะผม ก็คือเนี่ยเห็นไหมปลายไส้มันก็กินแท่งแดง เนื้อเทียนมันก็กินเนี่ยไส้ด้านบนเฮ้อพูดผิดครับไส้ด้านบนมันก็กินเนื้อเทียนนะครับผม เนื้อเทียนแท่งแดง เขียวข้างล่างก็กินเนี่ยเป็นเขียวกลืนกินบ่งบอกว่าอะไรครับผมตรงนี้มีแรงซื้ออยู่มากนะ และสังเกตจากชุดแท่งเทียนชุดนี้ครับปั๊บขึ้นไป และชุดนี้ชุดหนึ่งเป็นไงครับผม เนี่ยเขียวเนี่ยเห็นไหมครับผมมันกินแท่งแดงทั้งโซนเลย เนี่ยแดงสามแท่งหนึ่งสองสามสี่แท่งเนี่ยแต่แท่งเขียวรวบกินทีเดียวเลยผมบอกว่าตรงเนี้ยยังมีแรงซื้ออยู่เยอะผมในจุดจุดเนี้ย อืมในโซนนี้โซนนึงครับผมเนี่ยที่ผมดูโอ้โหเขียวมันเริ่มเลยนะครับ อ่าอ่านโซนแรงซื้อขาย แล้วมันลงมาแข็งแรงก็จริงใช่ไหมครับแต่มันมีอะไรครับผมสัญญาณสุดท้ายของเราคือ rejection เงี้ยผม จึ๊กตรงนี้ ง่ายๆผมถ้าไม่มี reject ผมก็ไม่กล้าเข้าเพราะไม่มีอะไรมายืนยันว่ามีแรงซื้ออยู่นะครับ สัญญาณ reject ก็เป็นสัญญาณยืนยันให้เรานะครับผม อ่าไม้แรกผ่านไปนะครับ รับชมไม้ถัดไปกันเลย โอเคครับมาถึงไม้นี้มาให้ดูแนวย่อยกันบ้างครับผม อืมอันนี้เป็นแนวย่อยแต่เทรนเป็นเทรนขาลงครับผมและมี rejection จึ๊กเบาๆผมมันค่อยๆค่อยๆเอื่อยลงมา จริงๆก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลยก็ ครบถ้วนนะผม คุณสมบัติของแนวแข็งแรงก็คือมันถูกทดสอบบ่อยใช่ไหมครับผม บ่อยแค่ไหนก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ครั้งนี้ครั้งที่ห้า อ่า อันนี้เราใช้คุณสมบัติของแนวแข็งแรงมาแล้วครับผม แนวแข็งแรงก็มีการถูกทดสอบบ่อย เปลี่ยนแนวโน้มได้ ส่งกราฟได้ สิบถึงสิบห้า แท่งนะครับ อืม ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูที่คลิปเรียนได้ครับผม โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทุกวันนะผม วันไหนไม่ค่อยว่างก็วันเว้นวันนะครับ ใกล้ครบ หนึ่งพัน ซับแล้ว ไม้นี้ก็อธิบายง่ายๆเลย เทรนเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับผม นี่เป็น downtrend นั่นเอง เราใส่ follow trend นะผมไม้นี้ แนวเป็นแนวย่อย แนวย่อยคืออะไรก็คือโดจินำทางใช่ไหมครับผม ตรงนี้เป็นโดจินำทาง แต่มันส่งกราฟลงได้แค่แท่งเดียวเองครับผม เห็นไหมฮะ อ่า มันก็คือแนวย่อยครับผม แต่เราเอาคุณสมบัติของความเป็นแนวแข็งแรงมาช่วยไง ก็คือมันถูกเนี่ย ขึ้นไปโดนแรงขายตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย แท่งที่สี่เป็นแท่งยืนยันให้เรา แท่งนี้เราก็รอสัญญาณ rejection ครับผม อ่า reject ปั๊บ ก็เข้าไป แล้วตรงนี้มีโซนแนวรับเก่าด้วยเห็นไหมครับ เนี่ย ชุดเนี้ยมีโซนแนวรับเก่าเข้าไป ตีเก็บโซนได้ประมาณนี้ครับ อ่า ตามเทรนขาลงก็แนวย่อยก็ได้เปรียบครับผม อืม แนวย่อยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวไปรับชมไม้ถัดไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมไม้ในการไม้นี้เป็นที่เห็นกันในคลิปสั้นนะผม กดเชียงใหม่ติดกรุงเทพครับ <laughs> โอ้ ดูครับปู รอ rejection นะครับผม แนวนี้เป็นแนวโดจินำทาง จึ๊ก reject แล้วครับ อ่า reject เบาๆ ตุ้ม เห็นไหมฮะ อ่า ไอ คิว หลักฐานคาตาครับผมไม้นี้ <laughs> ตอนกดมันยังเป็นเขียวอยู่ใช่ไหมฮะ แต่มันตุ้มลงมาติดข้างล่างให้เราก็คือ ถ้ามาดูในห้าวิมันเป็นกระโดดนั่นเองครับผม เห็นไหมฮะ แท่งเทียนมันกระโดดครับผม มันวาร์ป <laughs> แม่ไม้นี้ก็ กวนลมเราจริงๆครับผม อืม ขึ้นไปอย่างนั้น ในห้าวิมันเทรนขึ้นเลยครับผม ผมเสียวแล้วไม้นี้ โหกะ แพ้แล้ว ทำใจ <laughs> แต่โชคดียังมีแรงขายตบลงมา reject รุนแรงครับผม มีเส้น grid ด้วย อ่า นี่ความสำคัญของเส้น grid นะผม มันช่วยชีวิตเราไปได้อะ <laughs> โอ้ ปิดเป็นแดงได้อย่างนี้เราวิเคราะห์ถูกสวยงามครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันสักหน่อยครับ แนวที่ผมอ้างอิงเห็นแนวกันไหมครับ นี่เลยแท่งนี้เลยเขียวนี้อ่า เขียวนี้อาจจะมองเป็น hammer ครับผมหลายคน hammer หรืออะไรนะแฟชั่นดาวตกค้อนเขียวนะ แต่ผมมองเป็น doji นะผมเรียกง่ายๆว่า doji นำทางครับ doji นำทางปั๊บตีเก็บเนื้อเราก็จะได้อย่างนี้ครับผม และหลังจากนั้น อะไรที่มันยืนยันแนวให้เราผมก็คือไอ้ไส้แท่งแข็งแรงฮะ อ่าไส้แท่งแข็งแรงแท่งนี้ เนี่ยผมปลายไส้เนี่ยแล้วก็โดนตบลงมาแข็งแรงเลยผมบอกว่าตรงนี้มีแรงขายครับผมแท่งนี้มีแรงขายอยู่มาก บวกกับเนี้ยเป็นโซนรับเก่าพอดีเลยอืม หลังจากนั้นเห็นอะไรไหมครับสังเกตปลายไส้เยอะๆครับผมจุดปลายไส้คือจุดเข้าของแรงครับนี่ไส้นี้มันใกล้แนวแล้วผมมันไม่ผ่านไส้นี้ไม่ผ่านไส้นี้ก็ยังไม่ถึงแนวครับผมเนี่ย เราไม่ต้องรอไส้พวกนี้เข้าไปในแนวได้ครับผมเราอ่านอ่านอ่านไส้พวกนี้เยอะๆครับผมวิธีการดูไส้นะ อ่ามันไม่ผ่านไส้ตรงนี้ครับผมจริงๆตรงนี้มันก็ปิดใต้ไส้ไส้นี้ก็เป็นแนวได้ครับผมตรงกับแนวกริดพอดีเลยเห็นไหมครับศูนย์เจ็ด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 หกอะไรครับ อ่าตรงนี้มันก็เป็นแนวได้เหมือนกันนะผมแนวอ้างอิงเรา อืมแล้วก็มาทับซ้อนกับจุดนี้พอดีอ่าเราก็จะได้แนว doji นำทางครับผมและหลังจากนั้นก็รอสัญญาณ rejection อ่าแบบแรงๆเหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> ก็ชนะไปครับผมไม้นี้และสังเกตอีกอย่างก็คือกราฟเป็นเทรนขาลงด้วยใช่ไหมครับนี่ สังเกต low ลด high ลดนะครับผมเนี่ย low ลดลง high นี่ก็ลดลงบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับผมมันวิ่งอย่างนี้ปั๊บปั๊บเนี่ยมันก็จะลงมาหาจุดจุดนี้ได้ครับผมขึ้นไป เนี่ยเราก็รอเล่นอย่างนี้ครับผมตามกรอบตามแนวอืม ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเหมือนเดิมครับผมเรา เอาครับมาดูไม้นี้กันบ้าง ไม้นี้ก็มันจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมแนวนี้ แนวทับซ้อนมันเยอะมากครับผม แต่ผมเห็น มีการนำร่องของแรงซื้อขึ้นไปแล้วโอ้โหลังเลครับผมไม้นี้กดช้าไป คิดช้าผมคิดช้า <laughs> ไม้นี้อาศัยหลักการ ก็ doji นำทางเหมือนเดิมครับผมแต่ doji เนี่ยมันเปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับ อืมจริงๆกราฟไม่สวยครับผม แต่ก็ พอเล่นได้ครับผมถ้ามองแนวออกแต่มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมแนวมันทับซ้อนเยอะ อันนี้ใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ อืม หลายคนอาจจะมองว่าเป็นจุดกลับตัวหรือเปล่าแม้มันทิ้งตัวเป็น shooting star ดาวตกขึ้นมาใช่ไหมฮะ แต่ผมกลับมองว่ามันเป็นไส้นำร่องซะงั้นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูแนวที่ใช้กันนะครับว่าผมใช้แนวไหน แนวที่ใช้เป็นโดจินำทางตัวนี้เลยเห็นไหมครับ เนื้อเล็กๆไส้ยาวๆอย่างเงี้ยเป็นโดจินำทาง ส่งกราฟลงแข็งแรง โอเคนะครับ หลังจากนั้นกราฟขึ้นมาก็ไม่ผ่านอีก เด้งขึ้นมาก็ไม่ผ่าน เห็นไหมครับสองจุดนี้กลายเป็นแนวต้านทันทีครับผม มันก็เลยกลายเป็นแนวต้านเก่า เนี่ยหาจุดที่มันสัมผัสเยอะๆผมชน เด้ง ชนและเด้ง เหมือนเดิมครับผมชนและเด้ง นี่ก็ขึ้นมาชนและเด้งครับผมจุดนี้เห็นไหมมีความแข็งแรงมากครับผมแนวเนี้ย โซนเนี้ยแข็งแรงมากเลย หลังจากนั้นเราก็รอเบรกผมเรามาไม่ทันเพราะไม่มีจังหวะให้เราเล่นอยู่แล้วในการสวนเทรน หลังจากนั้นเราก็รอมัน break out ครับผม นี่นี่ยังไม่เบรกครับผมนี่ยังโดนตบมาอยู่ครับ อันนี้มีไส้ไส้นี้มันบอกว่ากราฟมีแรงซื้อดีดขึ้นไปนะอ่าเราเริ่มอ่านแต่ไส้นี้ได้แล้วครับผม หลังจากนั้นกราฟก็ยกตัวขึ้นไปเห็นไหมครับ แท่งนี้ break out ครับผม แท่งเขียวเนี่ย break out เรา ไส้เทียนมันก็ยกตัวขึ้นด้วยเห็นไหมครับ อืม อ่านไส้เทียนยิบยิบย่อยๆครับผม เราต้องเก็บรายละเอียดนะผมเล่น binary option พอเราเทรดแค่หนึ่งนาทีต้องแม่นนะครับ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะผมดูเทรนไว้ก่อนเลย อ่า เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ หลังจากนั้นหาเป้าหมายเราเลย ว่าไอแรงขายมันเข้าตรงไหนบ้าง นี่ปลายไส้คือจุดเข้าของแรงครับผม อ่า มันพอมีระยะวิ่งไหมล่ะ ก็พอมีระยะวิ่งนะครับผม เพราะกว่ามันจะขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ได้อยู่ครับผมเนี่ย ปลายไส้พวกเนี้ย มันจะคือจุดเข้าของแรงไง และแท่งนี้มันก็เป็นแท่งยืนยันให้เราครับผม อ่า บวกกับมีอะไรครับผม นี่เส้นกริดด้วย เห็นไหมฮะ หกเก้าห้า มันมีเส้นกริดซ่อนอยู่ครับผมตรงนี้เห็นไหม เส้นสีเทาๆเนี่ย ผมบอกว่ามีแรงคือแรงขายซ่อนอยู่ครับผม เส้นกริดเนี้ยมันตัวช่วยยืนยันในการตัดสินใจให้เราอย่างดีครับผม ดังนั้นกราฟลงมา rejection ครับผม ผมก็เลยกดเข้าไป เรียบร้อยครับ ปิดเขียวสวยๆครับผม แต่กราฟไม่สวยเลย <laughs> แต่เราก็วิเคราะห์ถูกนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมไม้ถัดไปกันเลย เอาละครับ วันนี้มาดูแนวโดจิกันบ้าง เออ มีใครมองเห็นแนวกันหรือยังครับว่าแนวมันอยู่ตรงไหนเอ่ย อย่าคิดลึกครับผม อย่าคิดไปไกลมาก <laughs> พยายามมองจุดที่ใกล้สุดไว้ครับผม หาการหาแนวเนี่ย เราไม่ต้องไปมองไกลมากครับ ดีเจกยังจึ๊ก โอเค หมายนี้ all in ครับผม <laughs> พอมันเหลืออยู่เท่านี้ โอ้ย เห็นไหมฮะ เห็นแนวหรือยัง อืม แนวอยู่ใกล้แค่นี้เองครับ โดจินำทาง อันนี้ก็เรียกว่าแนวโคตรย่อยเลย <laughs> ย่อยมากครับผม แต่มันเห็นการอ่อนแรงของแรงขายครับผม การอ่านแท่งเทียน อ่านแรงซื้อแรงขาย ปลายไส้ อ่านให้ดีครับผม ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวพาอ่านไปทีละแท่งนะครับผมวันนี้ แนว แนวย่อยครับผมรายละเอียดต้องเยอะครับผม ต้องอ่านแนวให้ดี อ่านแท่งเทียนให้ดีครับผม ถึงจะมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มอ่านกันเลยครับผม อ่านแท่งแรก ที่ผมอ่านคืออะไรผมอ้างอิงแค่นี้ครับผม โดจิตัวนี้เอง เพราะเราเน้นโดจินำทางนะครับ โดจินำทาง หลังจากนั้นส่งกราฟขึ้น แข็งแรงเนี่ยพยายามหาชุดแบบนี้ไว้ครับผมเนี่ย ชุดโดจิปุ๊บแล้วส่งกราฟขึ้นอย่างเงี้ยผมเนี่ยจะเป็นจุดที่แข็งแรงมากๆเลย หลังจากนั้นข้างบนไปเจอแนวต้านนะผม แนวต้านชนลงมา อ่าบ่งบอกว่าแรงขายมันอยู่ตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราตีตีเส้นไปเลยว่าแรงขายมันอยู่บนนี้ อ่า อยู่ไกลนะฮะ หลังจากนั้นแท่งแดงเนี่ยก็ลงมาแข็งแรง แข็งแรงก็จริงครับผม แต่มันทิ้งไส้ครับผม เหมือนคนห้าวๆครับผม ห้าวๆลงมา แต่มีชะงักครับผม เข้ามาในแบบเจอเจ้าถิ่นนะครับผมแม่เข้ามาห้าวแบบตู้มเข้ามาแต่เจอเจ้าถิ่นสวนไปปุ๊บ อ่า มีชะงักบ้างครับผม หลังจากนั้นมันลงมาผมพยายามบุกเข้ามา บุกเข้ามาปั๊บก็โดน คราวนี้โดนสวนกลับหนักเลยครับผม ตวบ อ่า ตอนแรกเป็นแท่งแดงใหญ่ลงมาอย่างเงี้ยครับผม หลังจากนั้นโดนซวบเสยขึ้นไป ทิ้งไส้ยาวผมบอกว่ามีแรงซื้อเข้ามากนะผมตรงนี้ แต่แท่งนี้ผมยังไม่เข้าเพราะปลายไส้มันยาว มันมีโอกาสเป็นไส้นำร่องได้ อ่า ปลายไส้มีสองอย่างครับผมบ่งบอกว่าการนำร่องอาจจะปิดแท่งแดงนี้ก็ได้ อ่า หรือว่าอาจจะปิดเขียวขึ้นไปก็ได้ว่ามีแรงซื้อเข้าเยอะ อ่า เป็นได้สองแบบนะผม แต่ที่ผมเข้าเพราะแท่งนี้เลยครับผม อ่า แดงใหญ่แปลว่าอะไรครับผม แดงใหญ่แปลว่ามีแรงขายมาก งั้นแดงเล็กมันก็ต้องตรงข้ามเลยครับ ใช่ไหมจำง่ายๆเลย แดงเล็กโดจิเนี่ยตรงข้ามก็คือแรงขายน้อยไงครับ อ่าจำง่ายๆ เราอย่าไปจำชื่อไปแล้วผม อ่านแท่งเทียนให้เข้าใจนะครับ แท่งแดงใหญ่แรงขายเยอะ แดงเล็กแรงขายน้อยนั่นเอง อืม หลังจากนั้นเห็นไหมครับ มันมีไส้ยืนยันให้เรา อ่า ไส้เล็กๆละเอียดน้อยๆตรงนี้ครับผม หลังจากนั้นกราฟนี้ลงมามี rejection นะครับผม อ่า จุดๆนี้มี rejection ให้เรา คือสัญญาณการปฏิเสธนั่นเอง มันย่อลงมา มันเด้ง จึ๊บ เราก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็วินสวยๆครับผม เพราะแรงขายมันอยู่ตรงไหนครับ แรงขายมันอยู่ข้างบน เนี่ย เราดูระยะวิ่งด้วย ระยะวิ่งมันมีถึงไหนอะ อ่า นี่เป็นกรอบไซด์เวย์แคบๆไหมครับผม เนี่ย เวลาเทรดมองระยะไว้นะครับผม พยายามหาระยะ เออ ถ้าแรงขายมันอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย ถ้าแนวมันอยู่ประมาณนี้ผมก็ไม่กดครับผม เออ เพราะมันระยะวิ่งมันน้อยมีโอกาสขึ้นไปแล้วโดนตบได้ เนี่ย แต่ถ้าไม่แน่แท่งนี้ขึ้นมาแรงเกินไป มันอาจจะโดนตบสวนลงมาก็ได้ครับผม เคยเห็น <laughs> ถ้าคนเทรดมานานจะรู้ดีครับผม ขึ้นไปแท่งเขียวใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วสุดท้ายลงมาปิดปิดแดงก็ได้ครับผม เพราะเนี่ยมันเจอแนวพวกนี้ครับผม เราพยายามอ่านแนว อ่านปลายไส้ อ่านแท่งเทียนครับผม ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปชมไม้ต่อไปกันนะครับ โอเคครับ มาถึงไม้นี้ อ่า ไม้นี้แนวเนิงไม่ทันได้ตีเลยครับผม <laughs> เปิดมาเจอ จึ๊กใส่เลย นั่น นะครับผม ใช้ประสบการณ์อีกแล้ว ประสบการณ์หรือประสบมั่วก็ไม่รู้ <laughs> ก็มันดูแนวบางทีมันดูปุ๊บกดได้เลยนะผมไม่รู้มัน อาจจะเป็นเพราะมือลั่น <laughs> หรือความเคยชินก็ไม่รู้นะ แต่ว่าโชคดีที่ชนะมาได้นะครับ นี่ก็มองเป็นแนวต้านแข็งแรงได้ครับผม พยายามหาจุดที่มันชนและเด้งลงแค่นั้นเองครับ อืม เป็นแดงใหญ่ ผมก็ตีที่เนื้อแดงใหญ่ แต่รูปแบบมันได้ด้วยไงไม้เนี่ย ใช่ไหมครับผม อืม แนวผมอ้างอิงแนวนี้ครับผม เก็บเนื้อเก็บไส้ ชนแล้วมันเด้งส่งกราฟลงได้แข็งแรงเห็นไหมฮะ เนี่ย มันเปลี่ยนแนวโน้มได้ไง มันส่งกราฟลง กฎของเทรนเรา เอ้ย กฎของแนวเรา แนวแข็งแรงเรา หลังจากนั้นเนี่ย เขียวใหญ่ขึ้นมาเลย ตุ้ม ตุ้ม อ่านแท่งเขียวนี้ดีๆครับผม แรงซื้อขึ้นมาเยอะใช่ไหมฮะ เหมือนมันขึ้นมาแบบห้าวๆเลยครับผมเนี่ย นักเลงมาห้าวๆแล้วมาเจอพวกมาเฟียสวนครับผม หลังจากนั้น เฮ้ย โห เอาไงดีวะ เจอว่ะ พวกมันเยอะกว่าวะ มันเกิดการลังเลครับผม เนี่ย โลจิเทาเนี่ยผมบอกลังเลแบบมากๆเลยครับผม และหลังจากนั้นก็ทิ้งไส้นำร่องให้เราด้วย เห็นไหมฮะ อ่า ไส้มันเคยนำร่องผมบอกว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ แล้วแท่งนี้ขึ้นไปอีก โดนตบลงมาอีก เพราะมีรีเจ็คใช่ไหมครับผม เฮ้ย กลับดีกว่าวะ อ่า เห็นไหมครับ มองให้เป็นเรื่องราวสนุกสนุกครับผม อ่านกราฟเนี่ย อย่าไปเครียดกับมันนะครับ <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้พี่ๆคงจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากกันน้อยนะครับผม ห่างหายกันไปซะนานเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเรา ผมว่าจะทำเรื่องรีวิวหนังสือก็แนะนำหนังสือนะครับผม การเทรดแล้วก็มีเรื่อง mindset อะไรมานิดหน่อยนะครับผม ก็รอติดตามชมกันได้ครับผม ในช่อง สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง mindset กันบ้างครับผม มีเทคนิคอย่างเดียวไม่อาจอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใด ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งไว้ ผมลงคลิปเมื่อไหร่ก็จะแจ้งเตือนท่านเป็นคนแรกเลย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่